สวัสดีครับ คันนี้เป็น TOYOTA HILUX LN85 นะครับ ปีจดทะเบียน 2535 นะฮะ เป็นแบบ Double Cab หรือ 4 ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นหัวนอกเลยนะครับ หัวนอกข้อดีของหัวนอกคือ จะไม่ผุนะครับ ตัวถังครับ เขาปั๊มเป็นชิ้นเดียวมาเลย ไม่ได้ตัดต่อครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2L นะฮะ 2L2 นี่ฮะ ผมมาเก็บงานทำสีใหม่ทั้งคันเลยครับ เก็บงานทำสีทำภายในใหม่ ให้พร้อมใช้งานได้เลยนะฮะ นี่ฮะ หัวนอกครับ นี่ครับ TOYOTA HILUX LN85 4 ประตู Double Cab เครื่องยนต์ดีเซล 2L พร้อมใช้งานเลยนะครับ